เปิดโผเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกท็อปโฟร์ล่าสุดหลังจากที่อาร์เซนอลบุกทุบท็อตแนมฮอตสเปอร์ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังอัดแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโผเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกท็อปโฟร์ล่าสุดภายหลังจากที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้การนำทีมมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมชาวสเปนบุกไปเอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ที่มีอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์ชาวอิตาลีกุมบังเหียนขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการนำทัพเอริกเทนฮากกุลสื่อชาวเนเธอร์แลนด์พาเปิดรังอัดอริร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางเป๊ปกวาดิโอลาเฮดโค้ชชาวสเปน สองต่อหนึ่ง ล่าสุดเบทแฟร์บริษัทพนันชื่อดังทำการปรับอัตราต่อรองการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดโดยที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลขยับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบเฉียด ยี่สิบ ปีหลังได้ครั้งสุดท้ายเมื่อซีซั่น สองพันสามถึงสองพันสี่ ด้วยอัตราต่อรอง ห้าต่อหก ต่อมาเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่าสองสมัยซ้อนและแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่ครั้งหลังในรอบ ห้า ปีหลังหล่นลงมาเป็นเต็งสองด้วยอัตราต่อรอง ห้าต่อสี่ ขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม อยู่ในเต็งสามด้วยอัตราต่อรอง สิบสี่ต่อหนึ่ง ส่วนเต็งสี่ได้แก่สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีอัตราต่อรองอยู่ที่ สามสิบสามต่อหนึ่ง